ฟากฟ้ายามเย็น เห็นแสงรำไร อาทิตย์จะรับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายครา ชายป่าคือแหล่งพักพิง แด่น้องนางใหญ่ ไม่เห็นกลับมา จากไป ตั้งหลายปีกว่า ท้องนาบ้านเราเหงาจัง แต่นี่อีเบีย คนโสดหัวใจลอยช่าง กลับมา หา กัน สุขจันทร์เธอนะแก้วตา สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมมาอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ทุกวันเลยไลฟ์ทุกวันเลยนะครับก็วันนี้ ตามคำสัญญาครับมาดูบ้านตัวออกแบบใหม่ของผมนะครับ ไซส์ M พิเศษนะครับไซส์ M พิเศษเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ ออกแบบ เลิศละเลิศละเลิศสวยอลังการงานสร้างนะจ๊ะเธอ กำลังอุบราคาไม่ถึง3เลยนะ บ้านหลังนี้บ้านไซส์ M พิเศษนะครับร้านนี้ไซส์ M พิเศษนะครับเป็นไซส์ M พิเศษพิเศษนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูครับทยอยกันเข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
บ้านหลังนี้ข้างในเนี่ยลูกค้า เจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือโอ้โหแบบข้างในนี่อะละอะแหลมเลยประมาณนี้ครับอะละอะแหลมเลยสำหรับบ้านตัวนี้นะครับ อ่ะบ้านหลังนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันครับเพราะว่าก็อยากให้คนเห็นเยอะๆเสร็จจากภารกิจทำงานแล้วก็มาดูไลฟ์สดอิตาเบียก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับ บ้านตัวนี้ ใช้รถขนย้าย2คันด้วยในนั้นกันนะครับมี2ชิ้นด้วยกันมี2ชิ้นด้วยกัน ก็คือตัวบ้านครับตัวบ้านเฉพาะตัวบ้านความยาวของตัวบ้านเลยเนาะ7เมตรครับ7เมตรนะครับจากเสานี้มาถึงเสานี้7เมตรนะครับ7เมตรแล้วไม่รวม texture ที่มันยื่นออกมาเห็นไหมจะมี texture ยื่นออกมาเกือบเท่าไหร่เกือบ โอ้โห เฉพาะตู้ตัวนั้นก็50ครับ50ยื่นออกมาอีกประมาณ40ครับประมาณบ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วความยาวของมันบนอากาศเลยก็เกือบ8เมตรประมาณ7เมตร80เซนเลยครับ7เมตร80เซนเลยส่วนบล็อกข้างๆเนี่ยก็คือความกว้างของตัวบ้านนะครับตรงระหว่างเสานี้จนถึงเสานี้ก็อยู่ที่3เมตรมี texture ด้านหลังอีกครับแล้วก็ มี texture ด้านหน้าคือตู้เสื้อผ้าแล้วก็ผมออกแบบให้มีใส่ตู้เย็นให้ด้วยครับตัวนี้นะครับ นี่คือบล็อกแรกนะครับที่จะขนย้ายไปส่วนบล็อกที่2ที่เราจะขนย้ายไปอีกชิ้นหนึ่งก็คือระเบียงระเบียงตัวนี้ กว้างคูณยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับ3เมตรคูณ2เมตร50นะครับ3เมตรคูณ2เมตร50กว้างเพราะว่าดีด เห็นไหมครับดีดมันออกมาอีกประมาณเกือบ50เซนเลยครับตัวนี้ครับสวยงามมากใหญ่โตเลยไซส์ M ไซส์ M แต่ราคา <laughs> ยังอยู่ที่ rate 290,000 บาทครับตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อ texture นี่ไม่ต้องห่วงสวยงามอลังการงานสร้างเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 290,000นะครับ 290,000นะครับมีลูกค้าเอาห้องใหญ่เลยโถงใหญ่ๆเลยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวมีเคาน์เตอร์ sink นะครับมีตู้ ซันเด็กมัธยมม.5 แล้วก็ ที่ใส่ตู้เย็นครับแล้วก็มีชุดระเบียงด้านนอกครับบ้านหลังนี้ผมออกแบบให้หลังคามันด้านบนครับเป็น2 step นะครับ2 step ก็คือวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็โค้งลงมาครับโค้งลงมาก็ทิ้งดิ่งลงมาครับน้ำทิ้งดิ่งลงหลังบ้านส่วนชุดระเบียงนี้ก็ทิ้งดิ่งลงข้างบ้านครับประมาณนี้ลงข้างบ้านสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดู นวัตกรรมที่เราพยายามสร้างสรรค์ให้บ้านมันสวยมากขึ้นบ้านตัวนี้ผมพยายามออกแบบให้มันเป็นลักษณะออกแนวยุโรปฝรั่งฝรั่งหน่อยหนึ่ง ดูแล้วมันก็หวือหวา เป็นแบบบ้านอีกแบบหนึ่งที่เกิดบนโลกใบนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นหลังแรกเลยนะครับเป็นหลังแรกสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างเห็นไหมครับของชุดระเบียงเนี่ยก็คือเราตีให้มันเป็นโค้งเว้าครับเนี่ยเว้าเห็นไหมครับเป็นระเบียงแล้วก็มีเหล็กกั้นอีกทีนึงแล้วก็มีม้านั่งปกติมันก็จะเป็นม้านั่งกั้นอยู่แล้วเราก็ทำเป็นราวกั้นด้านหน้าอีกให้มันดูเก๋ไก๋ข้างบนก็จะทำให้มันโค้งรับกันตรงนี้เห็นไหมครับชุดระเบียงให้มันโค้งรับกันกับข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยประมาณเนี้ย นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างโอ้โห texture บ้านหลังนี้ลูกค้าเลือกสีเทาเนาะสีเทาผมก็เลยใช้กระเบื้องลายหินสีออกเทานะครับสีเทา ตัดกันเข้ากันดีเข้ากันแบบแก๊ปเลยเข้าแก๊ปกันเลยครับประมาณนี้ในการดีไซน์และออกแบบเนี่ยครับเนี่ยก็บ้านก็จะเป็นหลังใหญ่ๆหน่อยประมาณนี้ถ้าใครเข้ามาก็ มานะครับมานะครับเข้ามาดูนะครับ สวยค่ะครับ กระบี่มือหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นไหมหลังคา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเว้าตรงนี้ก็จะเป็นหักมุมลงด้านหลังประมาณนี้ มีอะไรไหมครับ สอบถามเลยครับ <laughs> ครับ เนี่ยครับด้านหลังก็จะยาวเลยครับยาวเลยเห็นไหมยาวเลยครับยาวไปทางหลังมันพอดีมันติดกับโรงอลูมิเนียมผม <laughs> โรงทำประตูหน้าต่างผมมันก็จะยาวนี่ครับทีเนี้ยถ้ายาวเนี่ยผมก็ออกแบบให้มันเป็นเนี่ยครับยาวไปเลยเห็นไหมยาวไปเลยคือนั่งได้ครับ ความหนาของความกว้างของมันก็40 เซนครับตัวนี้ครับด้านบ้านมันจะยาวหน่อยผมออกแบบให้บ้านหลังนี้ยาวดูข้างบนครับหลังคามันจะโค้งครับเห็นไหมสวยงามมากอันนี้หัวเสาเราก็ตกแต่ง built-in ด้วยกระเบื้องลายเนี่ยกระเบื้องสวยมากเลย กระเบื้องตัวนี้ครับกระเบื้องลายหินนะครับสีเทาเหมือนกันเลยตัดกันกับตัวบ้านดีเหมาะเจาะเหมาะเจาะเลย <laughs> อ่ะก็สวยดีครับสำหรับบ้านหลังนี้ถูกดีไซน์ออกแบบมาก็คือเพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้บ้านที่สวยงามครับประมาณนี้เห็นไหมครับระบบตัดไฟนะครับระบบจำไฟตัวไฟหม้อตัดไฟก็จะมี1หม้อด้วยกัน63แอมป์นะครับก็วิ่งท่อร้อยสายไฟครับแล้วก็สายดงสายดินมาครับเนี่ยเห็นไหมสายดินก็จะมี2เส้นเส้นหนึ่งก็จะเป็นน้ำอุ่นครับเราเน้นความปลอดภัยเรื่องระบบไฟฟ้ามากเลยครับ บ้านทั้งหลังเราจะร้อยท่อเดินสายไฟแล้วก็จะมีสายดินปลั๊กไฟเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีสายดินให้หมดเลยครับประมาณนี้ทำให้บ้านเนี่ยมีความปลอดภัยแข็งแรงปลอดภัยครับกี่ห้องนอนครับอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวแต่ก็สามารถแบ่งแยกให้เป็น2ห้องนอนได้นะครับเป็นบ้านเนี่ยลูกค้าเลือกแต่ลูกค้าที่จะเลือกนะครับว่าจะกั้นไม่กั้นนะครับก็ประมาณนี้ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับประมาณนี้มันเป็นบ้านไซส์ M มันก็จะประมาณเป็นบ้านห้องโล่งๆเหมือนบ้านไซส์ L ไซส์ S นั่นแหละครับก็คือเป็นห้องนอนเลยในตัวแล้วก็มีห้องน้ำครับประมาณนี้ ไม่ได้ว่ามีหลายห้องนอน เพราะว่ามันเป็นบ้านไซส์ขนาดเล็กไม่ใช่ไซส์ L ไซส์ XL นะครับมันก็จะไม่มีหลายห้องครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแล้วก็กับราคาที่ลูกค้า ต้องการครับว่าเรามีงบประมาณเท่านี้จะอยากได้บ้านขนาดไซส์ไหนประมาณนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยบ้านหลังนี้ 290,000 เนี่ยก็ถ้าคุณไปสร้างเอาเองคุณต้องมีงบประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาทเลยครับหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมกล้าท้าพิสูจน์เลยครับแต่เรามาตอบโจทย์ก็คือ ควบคุมราคาบ้านให้มันราคาถูกที่สุดแต่มีความแข็งแรงและอายุการใช้งานยาวนาน 40 ปีนะครับแล้วก็มีใบรับประกันตั้ง 20 ปีเลยนะครับประมาณนี้ครับเป็นไงครับสวยไหมครับ อ่ะโอเคครับถ้าใครอยากโอ้โหผมบอกเลย texture นี่มัน หวือหวาสุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเล่นเหล็กครับเล่นเหล็ก เห็นไหมครับเล่นเหล็กให้มันดูเป็นระแนงเหล็กเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นระแนงเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆขึ้นไปเห็นไหมครับทำให้บ้านเสริมสง่าราศีน้ำไม่กินเนื้อที่ในห้องก็เลยต้องยื่นออกห้องน้ำออกมาครับเห็นไหมครับก็ มีอุปกรณ์ครบเซตละครับประมาณนี้ครับอ่ะตัวนี้ 290,000นะครับก็สวยงามมากครับอ่ะใครอยากขึ้นไปดูข้างบนครับทีนี้ครับขอหัวใจรัวๆมาเลยครับเอาบัตรค่าผ่านประตูให้ฉันเลยจ้ะ <laughs> เอาบัตรผ่าน ค่าผ่านประตูให้ฉันเลยจ้ะประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมสวยไหม มีลูกค้ามารอนั่งดูผมไลฟ์สดด้วย <laughs> พูดอะไรแบบแต๋วแตกไม่ได้อายเขา <laughs> อ่ะขึ้นไปดูบนบ้านเลยแล้วกันเพราะว่าถ้ามีเวลาเหลือผมก็จะไลฟ์สดบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้ไซส์ L นะครับไซส์ L 300,000 กว่าบาทเนี่ยผมก็จะไลฟ์ตัวนี้ต่อเลยข้างในนี่แบบสุดยอดมากห้องสวยมากเนี่ยไซส์ L ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพาดูบนบ้านเลยครับ เนี่ย อ่ะขึ้นมาก็โอ้โหดูตู้ซ่อนนักเด็กมัธยมใบเบลเลอร์กับตู้เย็นเห็นไหมหนาๆปึกๆยื่นออกมาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเขายื่นออกมาเห็นไหมยื่นออกมาไม่ให้กินเนื้อที่ในห้องประมาณเนี้ย ดูเธอไลฟ์สดบ่อย <laughs> อ่ะขึ้นมาก็จะเป็นบันได3ขั้นนะครับบันไดนี้ก็ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ 1.50 เมตร 3ขั้นนะครับขึ้นมาระเบียงตัวนี้ก็ความกว้างคูณยาวก็อยู่ที่3เมตรคูณ2เมตรนะครับ3เมตรคูณ2เมตรใหญ่มากครับใหญ่มาก ดูแล้วเกือบเท่ากับไอ้3คูณ3เลยแล้วกันแต่มันจะเหมาะเจาะเท่า3คูณ3มามันก็จะไม่เข้าเซตกันครับประมาณนี้ขึ้นมาก็จะฝ้าหลุมก็สวยครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นหลุมเลย เป็นหลุมเลยข้างบนก็ลูกค้าเลือกลายกระเบื้องเป็นลายแบบธรรมชาติหน่อยนึงสีออกเขียวๆธรรมชาติลายหญ้าหน่อยนึงครับข้างบนก็จะเป็นลายหินเห็นไหมลายไอ้ ทะเลหินทะเลอะไรประมาณนี้ก็เป็นระเบียง มานั่งตัวนี้ก็ยาวไปเลยครับ3เมตรแล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณ2เมตรครับเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นตัว L ยาวขนานกันครับเนี่ยหัวเสาก็ปึกๆเลยเห็นไหมปึกๆเลยหัวเสาสวยมากเลยครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ เงามันสะท้อนฝ้าก็ ระเบียงก็จะมีฝ้าหลุมเห็นไหมครับลึกๆเลยฝ้าหลุมลึกๆเลยให้ดูครับเนี่ยลึกๆหนาๆเลยลึกๆหนาๆเลย เห็นไหมสวยงามมากครับตัวเนี้ย อันนี้พื้นที่ใช้งานนะครับของระเบียงตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยครับเห็นไหม ทางเดินขึ้นมาเราก็ใหญ่หน่อยเดินสวนกันได้สบายเลยประมาณนี้มานั่งเราก็ทำรูป ตัวพนักพิงให้มันเอนหลังลงไปนิดนึงประมาณนี้พอประมาณเพื่อจะให้นั่งสะดวกสบายหน่อยนึงประมาณนี้เสร็จแล้วครับตัวนี้เข้ามาในห้องเลยครับ โอ้โหสวยงามสง่าเลยครับดูดิ ลูกค้าโทนสีฟ้าตัดขาวเลยเนี่ยสวยมากเลยครับเนี่ย ห้องจะลึกๆกว้างๆไปนู่นเลยครับเนี่ยลึกลึกมากเลยจากตรงนี้ครับลึกไปนู่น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 มัน7 เมตรไง7 เมตรคูณ3 เมตรไงครับเนี่ยมันก็จะลึกไปนู่นครับห้องลูกค้าก็จะเอาเป็นโทนสีฟ้า โอ้โหดูดิ ดู texture ของเราแบบสวยมากเลยเห็นไหม texture หลุมฟ้าเพดานอ่ะอันนี้เป็นกล่องหนาๆปึ๊กๆเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หนาๆปึ๊กๆเลยเห็นไหมครับห้องก็จะออกแนวโค้งๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมทำให้มันเป็นโค้งตรงนี้ก็จะมี texture ของมันครับนี่สวยมากเลยครับห้องก็กระเบื้องทีนี้กระเบื้องเลือกลูกค้าเลือกกระเบื้องลายหินอ่อนครับหินอ่อนครับทีนี้ไอ้กระเบื้องกันเปื้อนผมก็หินอ่อนเหมือนกันเห็นไหมแต่คนละลายกันแต่ก็ดูเข้าเซตกันประมาณนี้ครับ เนี่ยดูให้ดูรอบๆครับ นี่ สวยมากเลยครับเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหม ฟ้าหลุมสวยมากสีฟ้าอองตองเลย <laughs> สีฟ้าอองตองเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์ sink นะครับเคาน์เตอร์ sink มีบานเลื่อนเก็บนะเก็บคงเก็บบานเลื่อนแบบระบายอากาศแล้วก็มีที่ล้างจานหลุมล้างจานแล้วก็มีตู้ซ่อนกิ๊ก ข้างในเนี่ยก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยครับเนี่ยประมาณเนี้ยตู้ซ่อนกิ๊กเนี่ยครับเนี่ยปูกระเบื้องเต็มเลยครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งทางนี้ติดกันเนี่ยผมก็ลูกค้าอยากใส่ตู้เย็นครับตู้เย็นก็จะสามารถใส่5 คิว 3 คิว 5 คิวได้ประมาณนี้ยัดเข้าไป แล้วก็ยังมีปลั๊กไฟในรอบบ้านเลยนี่1จุดเนี่ยตรงหลังตู้เย็นแล้วก็2นะครับตรงเนี้ยไว้เสียบกาน้ำร้อนไมโครเวฟนะครับในตัวบ้านก็มี2และ3 4ครับมี4ตัวด้วยกันโอ้5 5 5โอ้โหเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยไอ้3รูเนี่ยมี5จุดเลยโอ้ใช้งานแบบสะดวกสบายเลยครับส่วนตัวนี้ครับตรงนี้ก็ นี่อันนี้เป็นตู้ซ่อนเด็กมัธยมนะจ๊ะเด็กมัธยม <laughs> เก็บข้าวเก็บของห้อยเสื้อผงเสื้อผ้าได้เอาเด็กมัธยมเข้าไปซ่อนได้1คนนะจ๊ะแล้วก็จะมีชั้นเก็บของให้อีกเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยถูก built-in อยู่ในผนังเนี่ยครับในผนังตรงตัวบ้านเลยครับเนี่ยเห็นไหมห้องก็จะลูกค้าเอาโล่งๆอย่างนี้แต่ห้องตัวนี้ลูกค้าสามารถกั้นเป็น2ห้องได้เนาะกั้น2ห้องได้เพราะว่าบ้านมันยาวตั้ง7 เมตรน่ะมันยาวมันลึก เสร็จแล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับเนี่ยห้องน้ำ เนี่ยพอดีเลยปลาโลมาสีฟ้าเหมือนกัน ห้องน้ำลูกค้าก็จะเลือกลายกระเบื้องประมาณนี้ห้องน้ำห้องมันก็เลยจะกว้างก็สามารถอัดคนเข้าไปอาบน้ำกันได้ประมาณ5คนเลย5คนเลย อยู่กันแบบไม่อึดอัดถูหลังให้กันไป <laughs> ก็มี นี่ตัวนี้เลยเจ้ามานั่งสวน <laughs> ไว้ปลดทุกข์ <laughs> แล้วก็จะมีที่ฉีดหลังตูด <laughs> ข้างบนก็จะเนี่ยครับมีพัดลมดูดอากาศช่องแสงนะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นไฮเออร์1ตัวนะครับมีระบบตัดไฟให้เรียบร้อยมีสายดินให้เรียบร้อยเลยครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าครับเนี่ยห้องน้ำก็จะกว้างครับพื้นที่2เมตรนะครับ2เมตรคูณเมตร50เลยครับลูกค้าเลือกลายกระเบื้องเป็นหงฟ้าเจ้าพระยา <laughs> ห่านไม่ใช่หงมันเป็นห่านไม่ใช่หงครับก็ปูจนสุดฝ้าเพดานเลยฝ้าเพดานก็วิ่งคิ้วสีขาวสวยงามสง่าเลยประมาณนี้ก็ห้องน้ำก็กว้างขวางโอโถงครับประมาณนี้ลูกค้าใช้งานได้สบายเลยครับสบายเลยอ่ะโอเคครับก็บ้านมันก็ไม่ใหญ่โต <laughs> มันไม่ได้ห้องสลับซับซ้อนเยอะแยะมากมายก็อยู่ที่ประมาณ 290,000 แล้วกันนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราก็เลือกมาถ้าเราอยากได้แบบนี้ห้องข้างในเราอยากได้ built-in แบบไหนกระเบื้องลายไหนก็ได้มีเรามีให้เลือกเลยครับโอ้โหผมชอบฝ้าหลุมมากเลยยังกะวังดูดิยังกะวังเลยเนี่ย สวยลูกค้าเอาโทนสีฟ้าทั้งหลังแล้วก็ตัดด้วยขาวโอ้โหมันสะอาดตาดีอ่ะดูอ่ะกระเบื้องเหลื่อมภาพ <laughs> กระเบื้องก็เหลื่อมภาพ <laughs> ครับโอเคเป็นไงสวยไหมครับห้องก็ประมาณนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับเราก็อยากได้โทนห้องสีไหน built-in แบบไหนกระเบื้องลายไหนก็มาเลยครับบ้านหลังนี้อยากได้บ้านหลังนี้ก็เลือกสีบ้านนะครับเลือกสีบ้านเลือกลายกระเบื้องเลือกการ built-in ลูกค้าต้องเลือกเองนะครับผมก็จะมา match กันให้ว่าควรจะเอาอะไรใส่ตัดคิ้วสีอะไรถึงจะเข้ากันอย่างเงี้ยสมมติสีฟ้าเนี่ยมันจะไปกับสีขาวมันจะดูสะอาดตาสะอาดสะอ้านเห็นไหมขาวไปทั้งยวงเลยบ้าน <laughs> ขาวไปทั้งยวงเนี่ยกระเบื้องก็ขาวไปทั้งยวงโอ้โหใครอยากได้บ้างเลยอยากได้อยากได้อยากได้เก็บตังค์ครับ 200,000 กว่าบาทเองเธอ <laughs> ถูกกว่าซื้อรถยนต์อีก <laughs> หลังเบ้อเลยใหญ่กว่ารถยนต์อีก <laughs> อ่ะออกมาก่อนออกมาข้างนอกก็จะนี่แหละก็มานั่งชิลข้างนอกโอ้โหเหมาะสำหรับเอาไปไว้อยู่กัน2คนอยู่ไร่อยู่สวนหรือทำเป็น บ้านเช่าหรือเป็นรีสอร์ทก็แล้วแต่เธอบ้านพักนักศึกษาสาวก็แล้วแต่เธอหรือบ้านให้เมียนงเมียน้อยก็แล้วแต่เธอ <laughs> หรือคุณผู้หญิงเจ๊เจ๊จะซื้อให้ ท่านชายก็ได้ <laughs> ชายเบียร์เดี๋ยวชายเบียร์จะอยู่เองประมาณเนี้ยอ่ะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับบ้านไซส์ M พิเศษราคา 290,000 นะครับประมาณเนี้ยครับโอเคโอ้โหใหญ่มากเลยเนี่ย ถอยออกมาแล้วใหญ่มากเลยครับประมาณเนี้ยเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์นี้แล้วก็ผมจะไลฟ์หลังเนี่ย หลังไซส์ L ต่อเนี่ยไซส์ L ตัวนี้ก็สวยครับออกแนวยุโรปหน่อยประมาณเนี้ยเป็นไงบ้างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมตอนนี้ผมอยู่ที่เฟส2นะครับ อยู่ที่เฟส2นะครับก็โพเพมา เป็นไงล่ะ อยากได้สักหลังเปล่าเอ้ยเอาไปอยู่ไม่ต้องไปสร้างบ้านหลังใหญ่หรอกครับ บ้านขนาดไซส์นี้ก็โอ้โหผมว่าตอบโจทย์ในชีวิตของเราได้แหละประมาณเนี้ย เพิ่มโรงจอดรถสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ทำห้องครัวอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์เราแล้วครับกับสำหรับบ้านไซส์ M ตัวนี้ครับโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะจบจากนี้แล้วผมก็จะไลฟ์สดบ้านไซส์ L นะครับอย่าเพิ่งไปไหนก็แล้วกันนะครับวันนี้ ผมปิดโทรศัพท์หน่อยวันนี้ผมเพิ่งฟื้นครับพอดีเบาหวานขึ้น <laughs> นอนทั้งวันเลย วินถ้าภาษาอีสานนะวินวินมองๆเลย <laughs> ไม่รู้ไปกินอะไรผิดครับวันนี้ก็เบาหวานขึ้นเลยครับวันนี้ก็นอนทั้งวันเลยครับวันนี้เพิ่งพอมีแรงขึ้นมาไลฟ์ครับก็เลยกระดีกระดาไม่ได้เยอะ <laughs> คนมีโรคประจำตัวก็อย่างนี้แหละครับประมาณนี้ก็ถ้าใครสุขภาพไม่แข็งแรงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านไซส์ M ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะมาดูบ้านไซส์ L ตัวนี้กันครับบ้านไซส์ L ตัวนี้กันโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเฟส2นะครับถ้าอยากมาก็มาดูที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวต่อด้วย take 2ก็แล้วกันครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม